หมอทำฟันแบบไหนครับเนี่ย อันนี้ฟันหรือหัวคนหัวคน What the สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ผม Broccoligamer วันนี้อยู่ในเกม Doctor Pain หรือหมอฟันมนุษย์ยูเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งฮะ ที่เขานั้นปวดฟันเป็นอย่างมาก เขาก็เลยไปหาหมอฟัน แต่ว่าหมอฟันที่นี่นั้นทำตัวประหลาด รู้สึกว่าจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังของหมอฟันคนนี้ เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง ติดตามชมพร้อมกันเลยครับ Let's go ไป Play Doctor Pain หมอฟันสยอง เปลี่ยนชื่อเรื่องอีกแล้ว <laughs> เอ๊ะ กด WSD ในการเดินนะฮะ กด E เพื่อ interact มันเดินยังไงเนี่ย อ๋อ เดินแบบ tank control นะฮะ โอ้โห เดินโคตรยาก โอเคฮะ นี่คือ น่าจะเป็นตัวละครของเรานะฮะ ที่มารับทำการผ่าตัดฟันนะฮะ กดแท็บเพื่อดู inventory ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้มันคืออะไรวะ เหมือนเป็นถ่านเลยไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรนะฮะ และอันนี้คือมีสามารถ intercept ได้นะฮะ มันคืออะไร มันคือmy referral นะฮะ referral นั่นคือคำแนะนำจากแพทย์หรือเปล่า อันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ และนี่ล่ะ intercept มันคือ multi tool นะฮะ อ๋อ เป็น เหมือนกับมีดของสวิปนะฮะ ที่มันจะมีพวกไขควง พวกที่โกนหนวดอะไรอยู่ในอันเดียวกันนะ เขาเรียกว่า multi tool โอเค แล้ว ยังไงต่อ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง ลองกดคุยกับพนักงานนะฮะ สวัสดีครับ เราชื่อว่าเบนนะฮะ เอ้า สวัสดีตอนเย็นจ้า มีอะไรให้ช่วยอย่างนั้นเหรอ พอดีว่าผมต้องการที่จะ มาคุยกับหมอนะครับ เรื่องเกี่ยวกับช่องปากของผม ช่วงนี้ผมปวดฟันจังเลยนะครับเฮ้ยขนาดว่าแปรงฟันทุกวันนะเนี่ย อ๋อ ได้เลยจ้า แล้วเธอมี referral ไหมอ๋อ ไอใบอ้างอิงเมื่อกี้นะฮะ โอเค งั้นเราก็เอา referral ให้เขา use เอาไปเลย นี่ครับ ใบแนะนำจากหมอ โอ้ เข้าใจแล้ว <laughs> และแอบดู คุณพยาบาลเล่นแบ็คแจ็คอยู่แล้วครับเนี่ย โอ้โหกำลังเรียงเกมต่อไพ่เลยนะฮะ ใครเคยเล่นบ้างครับ <laughs> ใครทันนี่ผมบอกเลยว่าน่าจะอายุไม่ต่ำกว่า 20 แน่นอนนะฮะ โอเค เธอต้องไป ชั้น 6 นะ โอเค ชั้น 6 หรือห้องหมายเลข 6 นั่นเองนะฮะ ห้องของเธอคือ 606โอ้ยทำไมมัน <laughs> เลขใกล้เคียงกับเลขห้องซาตานมากนะ ปกติห้องซาตานจะเลข 666 นะฮะ นี่ 606 ก็ใกล้เคียง อย่าบอกนะว่าหมอเป็นซาตานหรือเปล่า โอเค ขอบคุณมากเลยครับ คุณพยาบาล ไม่มีปัญหาจ้า ไปฮะ ห้อง หมายเลข 606 ชั้น 6 666 เลยนี่หว่า อันนี้หรือเปล่า ประตูล็อก อ๋อ ไม่ใช่นะฮะ โทษทีครับ ไปผิดทาง พอดีช่วงนี้สมองไม่ค่อยดีครับ โอเค กดลิฟต์นะ ตึ้งดึง ไปยังชั้น 6 นะฮะ โอเค กดลิฟต์ต่ออีกรอบ ตึ้งดึง ได้เวลาที่ฉันจะต้องไปผ่าตัดฟันแล้วใช่ไหมอุ๊ย โอ้โห <laughs> ทำไมลิฟต์มันเหมือนไปเทคเลยวะเนี่ย โอ้โห นี่มันเทคหรือเปล่า หรือยังไง พยาบาลจริงปะเนี่ย หรือว่าที่นี่เขาเป็นผับที่แต่งคอสเพลย์เป็นคุณหมอ แหม ลิฟต์นี่มันช้าจังเลยนะเนี่ย นั่นน่ะสิ <laughs> ให้เราฟังเพลงแบบนี้ อารมณ์สุนทรีนะฮะ โอเคถึงแล้วข้างหน้ามีป้ายระวังลมด้วย ตรงนี้มี แผนที่นะฮะ ห้อง606มันอยู่แถวนี้นี่นะ น่าจะต้องเดินไปสักหน่อยโอเคฮะและข้างหน้ามี ภารโรงกำลังถูพื้นอยู่นั่นมันคราบอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าคราบเลือดคงไม่ใช่ใช่ไหม ลองคุยกับภารโรงฮะ เหมือนกับว่าเขาอะทำเป็นไม่สนใจฉัน โดนเมินนะฮะ ปล่อยเขาไปเขาทำงานของเขาอยู่อย่าไปกวนอุ๊ย ตรงนี้มีรูปภาพโบชัวคุณหมออยู่ด้วย ผู้ชายแก่ๆ ฉันน่ะรู้สึกไม่ค่อยดี เกี่ยวกับเรื่องเข็มพวกนี้เลย อ๋อคือผู้ชายคนนี้น่าจะกลัวหมอฮะ <laughs> กลัวเข็ม แล้วคนนี้ล่ะอันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยมัดเปีย เธอกำลังหลับอยู่โอเคผู้หญิงนะฮะน่าจะรอการผ่าตัดจน หลับไปเลยอันนี้ห้อง604นะฮะตรงข้ามน่าจะ605 606น่าจะ เอ๊ะ ประตูเปิดรอเราเลยเหรอเนี่ย เอ๊ะ เหมือนรู้ว่าเราจะมา คุณหมอ หน้าตาเหมือนด็อกเตอร์สเปนเซอร์ใน <laughs> Resident Evil เลยเนี่ยลองคุยดูฮะ ทำไมเขาไม่สนใจเรา ต้องมายืนตรงข้างหน้าเลยหรือเปล่า นี่ฮะคุณหมอผมมาแล้วโอ้สวัสดีกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เลยโทษทีนะ มีอะไรให้ช่วยอย่างนั้นเหรอฮะ สวัสดีครับคุณหมอพอดีว่าผมต้องการที่จะเช็คช่องปากหน่อยนะครับว่าสุขภาพปากของผมดีหรือเปล่าอ๋อมาเช็คนะฮะผมนึกว่าตัวละครเป็นฟันผุซะอีกคือแค่มาเช็คเฉยๆนะฮะ โอ้ได้เลยครับไปนั่งที่เก้าอี้เลยเดี๋ยวผมจะตรวจให้นะ โอเคครับเก้าอี้ไหน เก้าอี้ตรงนี้หรือเปล่า <laughs> ลองดูเก้าอี้นี้หรือเปล่าครับคุณหมอ ใช่ไหมครับเก้าอี้นี้นี่คุณเล่นตลกกับผมหรือไงเหรอ <laughs> ขอโทษครับคุณหมอผมล้อเล่นครับเก้าอี้นี้นะนั่งแล้วนั่งแล้ว โอ้แม่งน่ากลัว <laughs> หมอน่ากลัวจังอะโอเคแล้วเรามาเริ่มกันเลย เปิดปากของคุณหน่อยครับ เปิดปากแล้วครับคุณหมอครับ เปิดปากแล้วครับเป็นไงบ้างครับปากผมเป็นไงบ้างหมอโอ้ย หมอทำอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ยหมอโอ้ย โอ้อย่างนี้นี่เอง แหมปากคุณนี่ดูดีชะมัดเลยนะครับโอ้แน่นอนครับผมเปิดแปรงฟันวันละ20รอบครับ <laughs> นี่มันฟันคนหรืออะไรวะเนี่ยแปรงฟัน20รอบ โอ้ ปากคุณเนี่ย perfect เลยนะแต่ว่าโอ้โหแต่ว่าหมายความว่ายังไงครับคุณหมอแต่ว่าอะไรครับ แต่ว่าพวกเราต้องทำการเอาคราบสกปรกตรงนี้ออกบ้างนะครับคราบพักอะไรพวกนี้นะครับหินปูนอะโอเคครับหมอแล้วหมอจะอ้าปากผมนานไหมครับ ถ้าคุณว่าอะไรไหม ถ้าผมจะทำการดูแลมันตอนนี้เลยนะครับขัดฟันตอนนี้เลย ไม่มีครับหมอเอาเลยครับเอาเลยโอเค งั้นผมจะใช้เครื่องฉีดยาชานะครับ แค่นิดเดียวครับไม่เจ็บปวดหรอกนิดเดียวเอง โอ้ยนี่คุณหมอโอ้ย หมอฉีดอะไรครับเนี่ย <laughs> ทำไมดังเตาะเตาะแจ๊ะแจ๊ะหมอไม่ได้เอาอะไรยัดเข้าปากผมใช่ไหมครับโอ้ย ใกล้เสร็จแล้วครับหมอแปลกๆหมอเอาอะไรยัดปากผมมาเนี่ยหมอมันใหญ่มากเลยครับหมอแล้วมันอุ่นด้วย <laughs> เข็มแบบไหนครับเนี่ยหมอโอ้ใกล้เสร็จแล้วครับอีกแป๊บเดียวหมอแปลกๆแล้วนะหมอ <laughs> หมอแปลกมาก โอ้มีคนไข้ห้องถัดไปนะครับเดี๋ยวผมกลับมานะครับแป๊บเดียวเอ้าหมอ ใจเย็นไว้นะครับเดี๋ยวผมจัดการทุกอย่างเองแป๊บเดียวเองโอ้หมอทิ้งผมอย่างนี้อ้าปากผมหายใจไม่ออกนะครับหมออ้าปากแบบนี้ <laughs> โอ้ยผมเคยไปทำฟันนะฮะและอ้าปากแบบนี้คือแบบคอใจแห้งนะฮะแล้วคุณหมอเอาอะไรไม่รู้ยัดใส่คอเรา <laughs> อันนี้ผมล้อเล่นนะผมล้อเล่นหมอแค่เอา พวกเข็มพวกอะไรอย่างนี้มาตอกๆแล้วฮะ ดูอยู่นี่คุณ จุดจุดจุด ใครพูดกับเรา นี่คุณได้ยินอะไรฮะนี่ใครครับเนี่ยอุ๊ย what เมื่อกี้มันเหมือน ใส่ลักลัทธิอะไรบางอย่างเลยฮะ ได้ยินฉันไหม โอ้ยใครคุยกับเราฮะ คุณได้ยินฉันไหมได้ยินอะไรฮะ เอ๊ะ โอ้หัวของฉัน นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าฉันเผลอหลับไป บ้าเอ้ยนี่มัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันต้องไปล้างหน้าฉันซะหน่อย โอเคแล้ว เราไม่นั่งอยู่บนโต๊ะหมอจะว่าไหมเนี่ย What โอ้เสียงนี้เสียงสว่าน โอ้โห What the hell นี่มันเสียงบ้าอะไรอะ โอ้โหนี่หมอจัดฟันแบบไหนครับเนี่ยโอ้โหเลือดทะลุออกมาเลยประตูล็อกโอ้โห หมอทำฟันแบบไหนครับเนี่ย อันนี้ฟันหรือหัวคนหัวคน What What the มันอะไรครับเนี่ย เอ๊ะคุณผู้หญิงเป็นอะไรไหมครับ ทำไมเลือดออกจากปากจากหน้าอย่างนั้นนะ โอ้ยน่ากลัวชิบหายอยู่ไม่ได้แล้วชิบหายนี่ผมอยู่โลกแบบอุ้ยประตูเปิด ประตูเปิดแล้วแล้วผู้ชายคนนี้มันว่า เป็นอะไรกันเนี่ย เฮ้ย แล้วประตูเปิดฮะ what อันนี้มันคนไข้ก่อนหน้าเราโอ้โห หัวหลุดไปเลย What the ชิบหายแล้วหมอคนเมื่อกี้มัน เป็นโรคจิตเหรอ นี่มันเราอยู่โลกใบไหนกันแน่ครับเนี่ย ไม่รู้วะ ออกจากที่นี่ก่อน ตรงนี้เอ้าพี่พันโลหายไปแล้ว What ไม่รู้ละลงลิฟต์ก่อนลองลงลิฟต์ดูนะฮะ ไปได้ไหม เอาลิฟต์พังอีกชิบหายโอ้โห อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ยังตลกปกฮาได้อยู่ตอนนี้มันเริ่มจริงจังแล้วฮะ ประตูล็อกอีก โอ้ยเราเข้าไปในห้องน้ำเหรอ โอ้โหในห้องน้ำโอ้มีป้ายคนหายตัวไปด้วยครับตรงนี้ missing โอ้ ฉันไม่เคยเห็นคนนี้มาก่อนเลยอะ โอ้ชิบหายแล้ว ประตูห้องนี้มีคราบเลือด เราจะออกจากไงวะเนี่ยล้างหน้าเดี๋ยวนะ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังส่องแสงอยู่ มันอยู่ข้างหลังฉันเองอะเป็นเงาจากกระจก ดูเหมือนกับว่าจะมี อะไรอยู่ในช่องแอร์อย่างนั้นแหละ อะไรวะ อะไรในช่องแอร์อะโอ้เดินขึ้นไปดูได้นะฮะ ดูเหมือนว่าฉันต้องใช้มีดที่ฉันพกมาในกระเป๋าซะแล้ว โอเคเนี่ยเหรอมีดสวิตช์ นี่ฮะ What แล้วไง โอ้โหให้เราคานด้วยเฮ้ยเกมมีหลายมุมมองหลายมิติเฮ้ยใช้ได้ แต่แบบ เราน่าจะต้องหนีออกจากที่นี่ฮะ นี่มันโรงพยาบาลฆ่าคนชัดๆอ่ะ เอาละถีบลงมาปนี้หมอจะไม่ได้ยินเหรอวะเนี่ย เชี่ยที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยไม่คิดว่าตัวเกมมันจะทำเป็นแบบผจญภัยในขนาดนี้แล้ว What มันมีคนอยู่ตรงนั้นน่ะเอ๊ะ เราไปคุยดูจะโดนเจือนไหมเนี่ย จะจำสแกนใส่เราไหม โอ้โหแล้วโอ้โหฟันปาก ทุกอย่างแม่งเหมือนมีอะไรเขียนอยู่บนหัวด้วย พี่จะไม่กัดผมใช่ไหมครับโหลมีอะไรอยู่เหมือนมีอะไรอยู่ในท่อนั้นเลย เอ๊ะแต่ว่ามือฉันไม่สามารถที่จะล้วงไปได้ อ๋อต้องหาอะไรมาล้วงสินะโอ้โหแล้วพี่ชายคนนี้ มันโดนหมอฟันเล่นงานแล้วใช่ไหมครับเนี่ย โอเคฮะเดินมาที่ประตู มันมีป้ายคนหายตัวไปอยู่ โอ้พระเจ้าช่วยเธออายุเพิ่ง6 ขวบเอง 6 ขวบก็โดนเล่นแล้วแหละครับเนี่ยแล้วผมจะรอดเหรอครับ โอ้โหเด็ก6 ขวบยังไม่รอด แล้วผมจะเหลือเหรอครับผม เอาละฮะตรงนี้มันมีห้อง ห้องนี้ประตูล็อกโอเค แม่งล็อกทุกห้องเลยวะ มันเกม Resident Evil เลยไงวะเนี่ย โอเควิ่งไปข้างหน้า ข้างหน้ามีไฟแดงไม่อยากไปเลยอะ แหมรถติดแบบนี้ใครจะไปครับผมโอ๊ย เมื่อกี้นั่นมันคุณหมอใช่ไหมครับ หมอ หายแล้ว ผมว่าหมอเป็นตัวโกงว่ะ เราไม่ควรไปยุ่งนะฮะ ประตูตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ แล้วประตูที่หมอกำลังเข้าไปอ่ะ ก็ล็อกนะฮะ เออดีแล้ว อย่าเปิดเลย เดี๋ยวเจอหมอ ตรงนี้มี อะไรอ่ะ เหมือนมีครีมให้เรานะฮะ เอ๊ะ บางทีไอ้นี่มันอาจจะช่วยฉันได้ เป็นมีด สำหรับการหยิบฟันนะฮะ เขาเรียกว่ามีดเขี่ยฟันอะไรพวกนี้นะฮะ ว้าว อะไรวะทีวี แม่งเอ้ยฉันหยุดมันไม่ได้ โอเค ทีวีมันปิดไม่ได้นะฮะ เฮ้ยเพื่อน พอดีว่าฉันทำกุญแจดอกหนึ่งมาตกในอ่างอาบน้ำนะ มันอยู่ในรูอ่ะ ใครก็ได้หยิบมันให้หน่อย ถ้านายหยิบได้มันทำให้ฉันมีความสุขมากเลยแต่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุนะฉันมั่นใจเลย ฉันไม่ได้ตั้งใจทำมันหล่นลงไป แต่ไงก็ตามถ้านายหยิบมันมาได้แล้วก็ฉันจะซื้อเบียร์ให้นายนะเพื่อเป็นการตอบแทน ไม่ว่าใครก็ตามที่หยิบกุญแจนั้นได้นะจากเจฟ โอเค ให้เราไปหยิบกุญแจน่าจะกุญแจในห้องน้ำนะกุญแจอะไรไม่รู้ น่าจะกุญแจออกจากที่นี่หรือเปล่านะ ผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ทางเดินยาวแบบนี้ ผมกลัวที่จะมีหมอวิ่งตามหลังมามากเลย <laughs> แต่หวังว่าคงจะไม่มีนะฮะ เอาแล้วเดินกลับมาที่ ห้องน้ำพิศวง ไอ้หมอนี่มันจะไม่ พุ่นพลาดเข้ามาเล่นงานเราใช่ไหม หวังว่านะฮะ โอเค ตรงนี้ต้องใช้อุปกรณ์นี้ฮะ ในการหยิบมันขึ้นมา กุญแจอะไรบางอย่าง What แล้วมันหายไปแล้ว โอ้ มึงหายไปไหนครับเนี่ย ได้กุญแจมาฮะ กุญแจห้องนี้หรือเปล่า วิใช่ด้วย อ๋อไม่ใช่ <laughs> ทางออก โอเค อันนี้ประตูล็อกถ้าเราใช้กับนี้ได้ไหม ไม่ใช่ฮะ no way ไม่ใช่ทางนี้ โอเค อย่าบอกนะว่าโอ้ หมอ วิ่งวิ่งหมอมาวิ่งสิวิ่งวิ่งกดปุ่มอะไรอะ คุณไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ โอ้ผมโดนลากไปโอ้ไม่ ไม่ไอหมอปลาอย่าดับผม ไอหมอ เฮียโดนจับเมื่อกี้ผมวิ่งสุดตัวนะมันไปไม่ได้อะ ไม่นะครับหมอโอ้โหหน้าหมอนี่มันโจ๊กเกอร์นะปะเนี่ย ดูเหมือนกับว่า คุณจะต้องเปลี่ยนหัวของคุณแล้วนะครับหมายความว่ายังไงครับเนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนใจเลยที่ผมจะมาทำเรื่องแบบนี้หมอมันอะไรเนี่ย หยุดวิ่งหนีแล้วก็มาเข้าร่วมกับพวกเราซะร่วมอะไรครับผม ไม่เอาครับหมอ ไม่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยนี่มันบ้าอะไรเนี่ยน่าเสียดายจริงๆ อะไรอะหมอ ดูเหมือนว่า คุณยังเนี่ย ช่วยเหลือพวกเราได้มากเลยนะยังไงก็ตาม What ไม่นะหมอโอ้โหนี่มันเลื่อยตัดหัวคนไม่ใช่แล้วครับ หมอ แตกเรียบร้อยไม่น่ารอด โดนแบบนี้ อ้าว ตัดมาที่ลิฟต์เฉยนะฮะนี่มันลิฟต์คาราโอเกะ <laughs> ลิฟต์ผับ โอ้โหแล้วภารโรงมาเช็ดเลือดจะบอกนะว่านั่น เลือดเราอะ ภารโรงมันรู้เห็นเป็นใจเหรอ โอ้โหเช็ดคราบเลือดแบบหน้าตาเฉย เดี๋ยวฮะลิฟต์ไปต่อไหม ไปต่อ <laughs> แล้วเพลงแม่งโคตรจะลงใจตรงข้ามกับเมื่อกี้ที่แบบว่า มันน่ากลัวสุดๆเลยนะฮะแม่ง ถ้าใครเป็นโรคกลัวหมอฟันนี่ผมบอกเลยว่ามีกรี๊ดโอ้โหแล้วหมอ เลือดเต็มตัวเต็มหัว โวต มันบ้าอะไรครับเนี่ย อย่าบอกนะหมอลงไปเล่นงานนางพยาบาลต่อคงไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> หมอบอกว่าไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ทีเหอะอ้าวปึ๊ด เอ๊ะ หมอก็เป็นคนเดิมเฉย What มันบ้าอะไรเนี่ย หมอเดินมาตุกตกตักแตก ทุกสิ่งทุกอย่างเหรอโอเคไหมครับวันนี้ฮะราบรื่นไหมคะ เอ๋อย่าบอกนะว่าพยาบาลรู้เหตุเป็นใจกับหมอไม่นะ โอ้ นั่นมันน่าสนใจมากเลยล่ะ เอ๊ะหมายความว่ายังไง แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้ชายคนเมื่อกี้ล่ะคะหมอ เขาน่ะไม่ได้เข้าร่วมกับพวกเรานะสิ น่าเสียดายชะมัด เพราะว่าฟันของเขาน่ะสะอาดเกินไป เข็มฉีดยาก็ไม่ได้ผลด้วยนะอ๋อเราน่าจะ ไอ้นี่ฮะเขาเรียกไงฟันดีนี่ไง เมื่อก็ว่าเขาแปรงฟันทุกวันเลยนะไอ้ฟันพวกนั้นมันดูดีเกินไป เขาแปรงฟันวันละ2 ครั้งต่อวันน่ะ ไม่มีทางอ่ะเด็กสมัยนี้นะแปรงฟัน2 ครั้งอ่ะ ใช่แต่ว่า มันเรื่องจริง โอ้หมอน่าสงสารจังเลยนะคะหมอ แต่ว่าเธอรู้อะไรแล้วใช่ไหม ว่าพวกเราน่ะไม่สามารถมีอิทธิพลต่อพวกเขาได้ พวกเขาน่ะขยันแปรงฟันกันมากกว่าเดิมไม่เหมือนสมัยก่อนที่พวกเรา อยู่ประจำโรงพยาบาลและมีแต่คนปวดฟัน น่าเสียดายจริงๆใช่แล้วค่ะ คนเราสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะคะหมอ บางทีโรงพยาบาลของเราอาจจะต้องปิดตัวลงเร็วๆนี้ แล้วก็อีกไม่นานนี้ก็คงไม่มีใครมาร่วมกับกองทัพของพวกเราแล้ว เอ๊ะกองทัพอะไรครับ นั่นสินะ แต่งั้นก็ตามผมต้องทำงานกะดึกด้วยนี่สิ ขอให้ เป็นค่ำคืนที่ดีนะคะคุณหมอ ฉันเนี่ยชอบความกระตือรือร้นของคุณมากเลยล่ะค่ะ อ๋อเอาละงั้นผมไปก่อนนะถ้าคุณไม่ว่าอะไร ไม่หรอกค่ะ เชิญไปได้เลยค่ะ หมอไปทำงานต่อ Hail Satan ด็อกเตอร์ Hail Satan ซูซาน What ไอพวกนี้มัน ลัทธิบูชาซาตานจริงด้วย โอ้โห มันเฉลยตอนจบนะฮะ What ทำไมหมอหยุดเดิน อย่าบอกนะว่าคุณหมอก็ได้ยินเสียงนั้นด้วยใช่ไหมคะ เสียงอะไรครับ หันมามองนางพยาบาล และพยาบาลก็ What หันมามองเราเฉย What ผมแปรงฟันนะครับ ผมแปรงฟัน What และตัวเกมก็ตัดมาหน้าเมนูแบบนี้เลยฮะโอ้โห <laughs> นี่คือทั้งหมดของ Doctor Pain นะฮะ สรุปก็คือน่าจะเป็นเกมเกี่ยวกับการรณรงค์ให้เด็กเยาวชนนะฮะ ขยันแปรงฟันนะฮะ เพื่อที่จะไม่เจอกับซาตานด็อกเตอร์ที่มาไล่ปั่นหัวผู้คน <laughs> ในโรงพยาบาลนะฮะ โอเคฮะสำหรับ BROCCOLI Gamer ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ อย่าลืมนะเพื่อนๆ แปรงฟันวันละ2 หนต่อวัน ไม่อย่างนั้น หมอจะมาล่าหัวคุณ